เอาซ้ำใบใดดี เอาไปนี่แล้วเนาะ บนสตรอเบอรี่เสิร์ชไปตะกินบ่ ค่ำแล้วจ้าไปอาบน้ำอาบท่า อาบน้ำอาบท่าสระผม เนี่ย แต่ว่าผมบ่ได้ย้อมเพื่อนๆมันมีอารมณ์จ้า ซื้อน้ำยามาไว้แต่หลายมือแล้ว คันคิดเรื่องการเรื่องงานมือใดนี่บ่มีอารมณ์ย้อมผมดอกเสิร์ช ไงโพดบ่ ทราบนี่แล้วเนาะ นี่เพื่อนๆเห็นบ่ มาเชอรี่เสิร์ช เอ้ยเชอรี่พอว่ามาสตรอเบอรี่จ้าเนี่ย ทำแล้วจะก็อาบน้ำอาบท่าแล้วเนาะ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็สระหัวจ้า แต่ว่าผมบ่ได้ย้อมดอกเพื่อนๆผมหงอกเต็มอยู่ยากหลาย ยาสระผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าบ่มีเวลาสิย้อมดอก เมื่อยมากบ่มีอารมณ์เพื่อนๆเอาแต่มันสิงอกเอาเถอะผม แล้วก็สิมาเปิดอันนี้เดี๋ยวจะเอามีดกัดมีดตัดก่อน สิเปิด ล้างน้ำไว้ถ้ากิน เนี่ยเห็นบ่ เทให้เบิ่งเบิ่งงามแต่เพื่อนๆเบิ่งแน่ เก้าสิบเก้าเซนจ้า เก้าสิบเก้าเซนแพ็คหนึ่ง ไว้ในนี้ก่อน อยู่ใกล้จอไปบ่ ใกล้หลายมันเห็นความอ้วนแต่สิบ่เห็นอยู่ใกล้ปานใดดอก อ้วนแห้งช่วงนี้ เต็มจอเลย บางแนงวยงามงามเพื่อนๆอยู่ลีเดอร์เขาขายหนึ่งยูโรสี่สิบเก้าเซน แต่ว่ายูเรอัลเก้าสิบเก้าเซนจ้าเนี่ย งามคืออย่างเนี้ยอะไก่กับไก่พูดเนาะ โอเค เนี่ย โอ้ยงามอีหลีบ่มันธรรมดาเด้ ซื้อมาสามแพ็คกินไปแล้วแพ็คหนึ่งจ้า แพ็คนี้จะไม่เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเบิ่ง ป้ามันคือแดงเบิดแท้ลืม <laughs> ลืมเบิ่ง <laughs> คันไก่กระแดงชุดกระแดง จ้ะ อ่ะมาล้างจ้าบัดนี้ ป๊าดมางามแต่เพื่อนๆ เบิ่งแน่ โชว์แล้วก็โชว์อีกจ้า พุ่น อุ้ยงามขนาดเลย สะออนสะออน เนี่ย ปะบาทนี่ เทน้ำถิ่มกันตัวบาทนี่กินจ้า กินผู้เดียวกินจนท้องแตกบาทนี่ วันนี้ไผมาแย่ง ลูกผัวเสร็จบ่ฮู้จักของแซ่บของนัว วันนี้ไผกินจักคนเออเออเออ เห็นหน่วยเน่าอยู่หน่วยหนึ่งเมื่อกี้นี่บ่แม่นเน่าดอกแต่ว่ามันเป็นเละๆบัดนี้คือบ่เห็นบัดนี้ นี่เพื่อนๆมาเบิ่งบาดนี้สดๆมันคือแดงงามแท้ กับซ้ำแหมมันคือเข้ากันดีแท้เบิ่งแหน่ <laughs> เออนะ คือสิกินกับหยังวะติ กินกับโยเกิร์ตเพื่อนๆ มื้อนี้สิบ่กินข้าวดอก กินแต่ข้าวหลายก็อ้วนมื้อนี้สิกินโยเกิร์ตกับผลไม้ เออช่วงนี้เสือจะเฮ็ดคลิปหน่อยลงเด้อเพื่อนๆคือเสือบอกนั่นล่ะ เสือไอ้นั่น ช่วงนี้ลูกชายเสือปิดเทอมเนาะเสือต้องไปส่งไปรับลูกเนาะ เออบ่แม่นไปไปส่งซื่อๆบ่ได้ไปรับดอก แต่ว่าเสือเข้างานก่อนเวลาจ้ะเสือเข้างานตีห้า ตีห้า ตีห้าสี่สิบห้าเข้างาน ปกติเสือเข้า งานหกโมงเนาะเสือเข้างานหกโมงบัดนี้ช่วงโควิดเพื่อนๆช่วงโควิดบริษัทก็เลยว่าอยากให้แยกกลุ่มกัน เป็นหลายๆกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเข้าก่อนเวลาสิบห้านาทีจ้ะ เสือก็เลย ต้องเข้า เข้าก่อนหกโมงสิบห้านาทีนะก็หมายถึงว่าตีห้าสี่สิบห้าเนาะ จ้ะเสือก็ต้องตื่นแต่เช้าไปส่งลูกเสือก่อนเด้บัดนี้ลูกเสือก็ต้องรออยู่บริษัทก่อนเวลาเข้างานอีกเป็นชั่วโมงพุ่น จังสิขับจังสิขับต่อไปไปหาเอไปหาบริษัทเจ้าของ ช่วงนี้ต้องผ่านไปให้ได้เพื่อนๆโอ้ยลืมเอาอันนี้ใส่ก่อนสองอาทิตย์นี้ต้องผ่านไปให้ได้กับลูกชาย เนี่ย หลุดซะนอหลุดซะนอหลุดมือซะนอ แนวใส่ โยเกิร์ตเสิร์ช ใส่อันนี้ไปแล้วอิ่มแน่นอิ่มนานเพื่อนๆ เสือจะเฮ็ดบ้านนำ เว้าเรื่องเฮ็ดบ้านเนาะ มาเฮ็ดช่วงโควิดเพื่อนๆ สิไปหาเลือกอุปกรณ์ก็ไปบ่ได้ ทุกอย่างต้องรอทั้งกับของกับงานหลายช่วงนี้หยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ เสาร์อาทิตย์ก็อยากพักบาดนี้ เขาสร้างเขาบอกให้ไปเลือกเอาของกันบ่ทันละไปเป็นเพื่อนบอกเขาว่าบ่ทันละว่าง เนาะมีเงินก็ คือเก่าแล้วเพิ่นไปมีเงินก็เฮ็ดหยังบ่ได้จ้ะช่วงนี้ช่วงโควิด สิเว้าเรื่องบ้านสิเว้าให้ฟัง เป็นหยังเสิจัง มาเฮ็ดบ้านอยู่เยอรมันมาจังมาตกแต่งหรือว่าซ่อมแซมเนาะ ก็บ่เฮ็ดหลายดอกเพื่อนๆก็เฮ็ดแค่ในครัวจ้ะก็เฮ็ดห้องรับแขก เนาะ เอาไอ้นั่นออกจ้ะเอาลามินาตเอาพื้นออกเป็นสีใหม่เนาะ อันนี้เสิก็สิเปลี่ยน คันเสิมีเวลาได้นี่คันเสิเอคันเสิหาสีที่ถูกใจก็สิเอาสิเปลี่ยนอันนี้ออกจ้ะสีอันเนี้ย แล้วก็สีกระเบื้องหม้องนี้อีกเนี่ยสิก็สิเปลี่ยนเปลี่ยนจ้ะอันนี้ก็สิเปลี่ยน เนาะ นั่นล่ะเพื่อนๆก็เลย นั่นล่ะก็เลยอยากย่างจักหน่อยก็บอกให้ไป นั่นบอกให้ไปเลือกไปเบิ่งนำเขาก็เลย สามีก็เลยว่าเมียฉันบ่ทันละว่าง เพราะว่าเสิร์ชเป็นคนตัดสินใจว่าเป็นผัวเสิร์ช ของทุกอย่าง เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เสิร์ชต้องเป็นคนเลือกเพื่อนๆเพราะฉะนั้น ถ้าถ้ากระซันเสิร์ชสิบ่ยอมเลยเนาะ ผัวเสิร์ชเพิ่นก็เลยบอกสร้างไว้ว่าเมียฉันบ่ทันละว่างแม่ฉันช่วงนี้ยากอยู่ นั่นล่ะ เออ คันสิเว้าเรื่องความดีผัวเสิสิเว้าให้ฟัง <laughs> มีผัวไผเป็นเป็นคือผัวเสิร์ชบ่ เมียเว้าหยังขึ้นบ่เคย บ่เคยบ่เคยห้ามเมียเพื่อนๆเนาะ ความคิดนี่คือความคิดเสิร์ชเด้ เสิร์ชบอกว่าเสิร์ชบ่มักสีนี้ เธอเข้าใจบ่ฉันบ่มักสีนี้มันบ่ถูกใจฉันแล้ว ว่าส่ำนี้แหละเพื่อนๆ ผัวเสิร์ชบ่มีปัญหาอิหยัง ถามเมียเธอมักสีใดจัดการเลือกเลย จ้ะ คันราคา ราคาเท่าใดเจ็ดร้อยถึงพันยูโรนี่เสิร์ชออกเองได้จ้า แต่ว่าคันมากกว่านั้น สามีเสิร์ชต้องเป็นคนซอยเสิร์ชนำเนาะเอาเงินกองกลางออกมาจ้า ถ้าเสิร์ชสิเฮ็ดอิหยังก็สร้างเพื่อนๆ เสิร์ช ส่วนมากเสิร์ชสิบ่ได้รับคำปฏิเสธจากสามีสามีเสิร์ชสิแบบสนับสนุนเสิร์ชตลอดอะนะ เพราะว่าเพิ่นปฏิเสธเมียบ่ได้เพื่อนๆถ้าปฏิเสธเสิร์ชนี่เป็นเรื่อง <laughs> เป็นเรื่องเองผู้บ่เสิร์ชบ่ยอมคนเพื่อนๆโดยเฉพาะกับผัวเด้อ <laughs> ผู้อื่นเสิร์ชยอมอยู่แต่ว่ากับผัวเสิร์ชบ่ยอม เนาะ เป็นหยังเสือจังมาต่อเติมบ้านอยู่เยอรมัน เป็นหยังจังบ่ไปต่อเติมอยู่เมืองไทย เพราะว่าเสิร์ชบ่คิดว่าสิกลับไปเมืองไทยนะเพื่อนๆคิดว่าสิบ่ไปอยู่เมืองไทยนะ ก่อนที่เสิร์ชกับสามีจะซื้อบ้านหลังนี้ สามีเสิร์ชได้ถามเสิร์ชไว้ว่า ฉันให้เธอตัดสินใจ เธอสิอยากไปอยู่เมืองไทยหรือเธอสิอยากอยู่นี่ จ้ะเพิ่นถามเสิร์ชเนาะ เสิร์ชก็เลยบอกเพิ่นว่า เสิร์ชขอกลับเอยเสิร์ชบ่ขอกลับไปอยู่เมืองไทย เสิร์ชสิขอ สิขออยู่นี่ไปตลอดชีวิต เพราะว่ากลับไปเมืองไทยก็ซ้ำจั่งใดล่ะ เกินอีหยังเพื่อนๆเสิร์ชบ่อยากใช้คำว่าไปกินเกลือนะ สิไปกินอีหยังอยู่เมืองไทย เงินเดือนสิ้นเดือนมากอะ เบิดไปเพื่อนๆเนาะ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจอยู่เมืองไทยเนาะ ไปอดอดอยากๆเนาะเสือก็เลยบอกสามีเสือว่า เสือสิอยู่นี่แล้วเสือก็สิเอาลูกมานำ เพราะว่าอยู่นี่นี่จั่งใดล่ะเฮามีเงินเดือนเพื่อนๆเงินเดือนเฮานี่จั่งใดล่ะดี สมัยตะกี้เสือคิดเนาะว่าป๊าดเงินเดือนกู <laughs> ปานผอในโรงเรียนเอาโลดเนาะเสือเคยคิดเด้ เงินเดือนกูแหมคือคักแท้วะ คักกว่าผออีกผอในโรงเรียน มีไผคิดคือเสิร์ชบ่ เสิร์ชก็เลยว่าสิกลับไปเฮ็ดหยังเมืองไทย เนาะอยู่นี่ทุกอย่างสวัสดิการอีหยังดีเบิดจ้าแล้วก็ปลอดภัยกว่าอยู่เมืองไทยอีก เสิร์ชก็เลยตัดสินใจ บ่ไป สิบ่ไปอยู่เมืองไทยกับสามี มีอิหยังก็สิ ซ่อมบ้านก็สิตกแต่งบ้านอยู่นี่ล่ะจ้า แล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านสิอยู่เมืองไทยเนาะเสิร์ชก็สร้างไว้ให้พ่อให้แม่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็หลังใหญ่ หลังใหญ่ หลังใหญ่เกินไปสำหรับพ่อกับแม่พุ่นล่ะ เพิ่นก็เฒ่าไปนำเนาะทำความสะอาดบ่ไหวแล้วจ้า เนาะสองหลังอยู่หั่น เรือนน้อยกับเรือนใหญ่จ้า เนาะก็เลยนี่ล่ะจ้าก็เลยต่อเติม ต่อเติมไอ้บ้านอยู่เยอยู่เยอรมัน แล้วอีกอย่างหนึ่งแต่ก่อนนี่จะกลับไปเมืองไทยจะกลับซุปีจ้าตอนที่ลูกเกิดอยู่เมืองไทยเนาะกลับทุกปีทุกปี เงินมีเท่าไหร่ก็เสียแต่ค่าตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยเพื่อนๆค่าอยู่ค่ากินเบิดบ่แม่นน้อยๆแต่ละปี ก็เลยตัดสินใจเอาลูกมา ก็ถึงช่วงนั้นมันจั่งใดล่ะยาบ้ามันระบาดหลายเนาะเสือก็เลยเป็นห่วงลูกจ้า เลยตัดสินใจเอาลูกมาเพื่อนๆ นั่นล่ะ ความคิดคนเรามันต่างกันเนาะผู้จั่งหนึ่งก็อยากกลับไปเมืองไทยแต่ว่าสำหรับเสิร์ชนี่บ่จ้า เพราะว่าอยู่นี่เราหาเงินได้ หาเงินได้หลายกว่าเมืองไทยหลายเท่านะ เออ แล้วแม่สิมาเว้าเรื่องบ้านให้ฟังต่อ เรื่องความดีของสามี มีไผเป็นคือสามีเสิร์ชบ่สามีเสิร์ชนี่เป็นสามีแห่งชาติอีหลีเดะ เมียบอกคำใดบ่เคยบ่เคยปฏิเสธเมียเนาะ เมียว่าสิเฮ็ดบ้าน สิเปลี่ยนครัว ก็บ่เคยว่าบ่จักเที่ยเพื่อนๆว่าแต่เมียเว้าขึ้น สนับสนุนเมียเบิดซุอย่าง เนาะ อันเรื่องนี้ก็เป็นเสิร์ชเป็นคนเริ่มต้นเด้นี่ เสิร์ชบอกว่าสีนี้ฉันเบื่อแล้ว ฉันบ่มักแล้วมันบ่เข้ากันมันดูมันดู ดูแล้วมันมันคือของถูกอะนะเสร็จแล้วอยากเปลี่ยนสีใหม่เบิ่ง เพิ่นก็บ่ว่าเพื่อนๆเพิ่นก็ฟังไป ฟังไปแล้วก็จัดการหาช่างให้เมีย เนาะ แล้วเลือกของเลือกหยัง ส่วนมาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เธอจะเป็นคนเลือกของเพื่อนๆ ผัวเสือสิให้สิทธิ์เสือเต็มที่เนาะอยากได้สีใดแล้วแต่เธออยากเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เธอ ผัวเสือมีแค่ มีแค่ว่าสนับสนุนเมียซื่อๆนะ อ่ะเสือก็ สิมาเว้าความดีของผัวเสือให้ฟังนี่ล่ะ ฮักหลายผัวคนนี้เสือโชคดีหลายเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวเสือซิมก่อน คิดคำเว้าบ่ออกเลยเพื่อนๆเมื่อย อืม อืม หวานบักเชอรี่เออเชอรี่เปล่าวะ สตรอเบอรี่เพื่อนๆอืม หวาน เบิ่งเนี่ยสิก็เฮ็ดสกปรกเพื่อนๆอืม แทนที่จะเอาเขียงมาห้องนี่ดี หรือจากความมักง่ายของเสือบางครั้งก็ได้ <laughs> มือสวย ถ้ามือสวยในเสือเมื่อยแห้งเนาะ เสือเลยบอกสามีเสือว่าเสือยืนบ่ไหวแล้วนะปวดขา เสือจะไปนั่งดื่มกาแฟนั่งดื่มแบบสบายใจอยู่เก้าอี้ สามีเสือก็เลยฮ้องใส่ลูกชายเสือ บุกเธอของยินแม่เธอเว้าบ่ แม่เธอสินั่งดื่มกาแฟ <laughs> เธอห้ามมากวนเด้อให้แม่เธอได้นั่งแหน่บ่ซั่นว่าเพิ่นฮ้องบอกลูกชายเสือ <laughs> เพิ่นว่าสาธุเฮ็ดจักเที่ยแหน่เถาะเออนั่งจักเที่ยนั่งดื่มกาแฟดีๆอารมณ์ดีๆใจเย็นๆฉันอยากให้เธอเฮ็ดจักเที่ยแหน่เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยบ่ค่อยได้เห็นเมียแบบสไตล์นั้นเพื่อนๆแบบนั่งดื่มกาแฟ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งหม้องหั้นหม้องที่สิเฮ็ดเนาะพื้น ตอนนี้ก็รกคือหยังนี่ ฮู้ว่าสิเปลี่ยนเท่าใดก็แฮ่งบ่ทำความสะอาดเพื่อนๆปล่อยเลย <laughs> บ่เคยถูเลยตั้งแต่ฮู้ว่าสิเปลี่ยน เปลี่ยนสีไอ้พื้นสีลามินาต ผัวเสิร์ชเพื่อนๆยอมรับเลย ตั้งแต่ปัดรู้จักเพิ่นมาเด้อ ดีดีเพื่อนๆเสิร์ชก็บอกลูกชายเสิร์ชว่า <coughs> ถ้าเสิร์ชไปเฮ็ดงานเนาะบางทีเสิร์ชก็เมื่อยเนาะเสิร์ชขับรถเร็วเด้เพราะว่าเสิร์ชอยากมาฮอดบ้านเร็วเนาะ เพราะว่ามีแนวสิเฮ็ดหลายอย่างเนาะมาฮอดบ้าน <coughs> ขับรถเร็วจ้ะเมื่อยบางทีก็อาจสิหลับในก็ได้บางที เสิร์ชบอกลูกว่าคนเราจักสิตายมื้อใด แม่บ่รู้จักว่าแม่สิอยู่ได้โดนปานใด แม่แฮ่งขับรถซุมื้อทางไกล คันแม่เป็นหยัง บุกต้องอยู่กับอีพ่อเด้อลูกเด้อ อยู่ให้มันได้ บุกห้ามกลับเมืองไทย ถ้าบุกอยู่นำผู้ชายคนนี้บ่ได้อยู่นำอีพ่อบ่ได้ นั่นหมายถึงว่าบุกขี้ร้ายลูกบ่แม่นอีพ่อขี้ร้ายเด้บุกขี้ร้ายเพิ่นดีส่ำนี้ถ้าบุกอยู่บ่ได้น่ะคือบุกขี้ร้ายเด้อลูกแม่สิบอกให้เด้อสิบอกลูกว่าจั่งซี้นะ ถ้าอีพ่อด่า บุกก็อย่าสะเครียด ปล่อยให้เพิ่นด่าไป เพิ่นเอาบุกมาเพิ่นมีสิทธิ์ที่สิบอกสิสอนบุก บุกอย่าสะเครียดเด้อลูกเด้อถ้าเพิ่นบ่ฮักบุกเพิ่นบ่บอกบ่สอนแล้วเพิ่นก็สิบ่เอาบุกมานำ อันนี้เพิ่นเสียเงินเอาบุกมาบ่แม่นน้อยๆให้เพิ่นได้ด่าให้เพิ่นได้บอกได้สอนแหน่ จ้ะ ลูกเสือก็ฟังความเสือเด้ ช่วงแรกๆอะนะ ช่วงแรกๆอะนะ เสือด่าผัวให้ลูกชายเห็น <laughs> เสือด่าผัวให้ลูกชายเห็นลูกชายว่าแม่อย่าเว้าดูหลายอีพ่อลูกชายเสือย้านย้านผัวเสือด่าคืนน่ะนะ ย้านเขาบ่เอาแม่กับของอะนะ แม่อย่าซะเว้าแม่เงียบ ลูกชายเสือบอกแม่เงียบช่วงมาใหม่ๆเนาะ เสือได้ว่าบ่เงียบบ่ได้ลูกมันต้องจัดการคันแม่บ่เว้าอีคันแม่บ่เว้าหลายนี่อีพ่อเหลิงตัวอีพ่อได้ใจตัวต้องเว้าอืมเสือก็นำขึ้นไปด่าฮอดเทิงเรือนเลยเพื่อนๆมื้อนั้น มื้อนั้นมีปัญหากันเพราะว่าเสือบ่ยอมเสือบ่ยอมเซา เนาะ นั่นล่ะลูกชายเสือบ่เพิ่นบ่รู้จักนิสัยว่าครอบครัวเสือเป็นจั่งใดอะนะเพิ่นมาใหม่นะลูกชายเสือเนาะ เพิ่นอยากให้เสือแบบว่า ระวังก็อยากระวังกับพ่อนะบ่อยากให้เสียงดังกับพ่อนะเพราะเพิ่นเป็นหัวหน้าครอบครัว จ้ะ มันว่ามันจั่งซั้นบัดนี้เพื่อนๆมันตรงกันข้ามเสือสิเป็นคนด่าผัวหลายกว่าคัน คันเสือโมโหขึ้นมา เนาะ จ้ะ แล้วเสร็จก็เลยบอกเพิ่น เสร็จก็เลยบอกลูกเนาะ เสร็จก็เลยบอกผัวเสร็จไว้ว่าจั่งซี้เด้บัดนี้ เธอเอาลูกฉันมาก็จริงอยู่แต่ว่าเราออกเงินซอยกันอีหยังเราคนละครึ่งเบิดเพราะฉะนั้นห้าสิบห้าสิบอืม เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากเลี้ยงลูกเสิร์ชเองเพิ่นว่าเสิร์ชเลี้ยงลูกตามใจเพื่อนๆเสิร์ชเลี้ยงลูกตามใจเกินไปมันบ่ดีเพิ่นว่า เสิร์ชก็เลยว่าบ่ต้องมายุ่งนำฉัน เออ บ่ต้องมายุ่งนำฉันดอกลูกฉันฉันเลี้ยงเอง เสิร์ชก็เลยรู้จักว่าผัวเสิร์ชเป็นคนแบบกฎระเบียบหลายเนาะ เสิร์ชก็เลยบ่มักวิธีการเลี้ยงลูกแบบกฎระเบียบเยอะๆมีหยังคันเฮ็ดเด็กเฮ็ดบ่ถูกก็ลงโทษเด็กเสิร์ชบ่มักกรณีแบบนั้นเพื่อนๆเสิร์ชเลยบอกสามีเสิร์ชว่าบ่ต้องมายุ่งนำลูกฉันลูกฉันฉันเลี้ยงเอง ผู้ใดบ่มักวิธีการของฉันก็ช่างฉันบ่ได้สนใจผู้อื่น เนาะลูกฉันคนไทย ถึงแม้ว่าสิมาอยู่เยอรมันแต่ว่าหัวใจยังเป็นคนไทยคือเก่ามีนิสัยไทยมีความคิดแบบไทยๆเพราะฉะนั้นบ่ต้องมายุ่งบ่ต้องมาแตะฉันเลยว่าจังซี่ ฉันบอกผัวเสิร์ชเนาะ เธอมีสิทธิ์สอนลูกฉันได้แต่ว่าห้ามด่าห้ามเว้าคำรุนแรงกับลูกฉัน เสิร์ชบอกผัวเสิร์ชไว้ ตอนนั้นเพิ่นก็เพิ่นก็ย่างหนีเสิร์ชได้ตอนนั้นตอนที่เว้ากันมันตอนที่ลูกเสิร์ชมาใหม่ๆเนาะ เพิ่นก็ย่างหนี เสิร์ชก็เลยนำขึ้นไปเว้าอีกเพื่อนๆนำขึ้นไปเว้าให้มันเข้าใจกัน ห้ามยุ่งกับลูกฉันเด้อเสิร์ชว่าจั่งซี้ ช่วงมาใหม่ๆนะเพื่อนๆเนาะ ช่วงมาใหม่ๆ ไอ้ ลูกเสร็จไปโรงเรียน ลูกเสร็จบ่เฮ็ดการบ้าน มันก็จะมีเป็นช่วงเนาะที่มันขี้คร้านจะก็เข้าใจเด็กน้อยอยู่ดอก ลูกสิบ่เฮ็ดการบ้านแล้ววันนี้ลูกเสร็จอยากได้ของในออนไลน์ ก็เลยว่า แม่บอกอีพ่อสั่งให้บุ๊กแหน่บุ๊กอยากได้เสื้อลูกชายเสิร์ชว่า เสิร์ชก็เลยไปบอกเพิ่นเธอสั่งให้ลูกฉันแหน่เนี่ยบริษัทนี้ ราคาส่ำนี้ ลูกฉันอยากได้ ผัวเสิร์ชโวยวายขึ้นฉันบ่ให้ฉันบ่สั่งให้แม่นบุ๊กสิมีเงินไอ้จ่ายเองก็สร้างฉันบ่สั่งเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าบุ๊กบ่เฮ็ดการบ้านบุ๊กเฮ็ดผิดบุ๊กต้องได้รับการลงโทษเพิ่นว่า เสิร์ชเลยว่า เซาเว้าคำนี้ ฉันบ่ชอบการลงโทษแบบนี้ เด็กน้อยเฮ็ดผิดก็แค่บอกแค่เตือนมันบ่ฟัง หรือว่าเขาสิฟังบ่ฟังก็ช่างหัวเขา เธอได้แค่บอกแต่ว่าอย่าสะลงโทษให้ฉันถามเธอเนี่ยเสิร์ชถามผัวเสิร์ชฉันถามเธอเนี่ย เวลาเธออยากได้อีหยังแล้วมีคนว่าบ่แล้วมีคนว่าบ่ซื้อให้มีคนว่าบ่เฮ็ดให้เธอเครียดบ่เธอน้อยใจบ่เธอว่าเธอถามผัวเสิร์ชเนาะเพิ่นก็เลยบ่ปาก เพราะฉะนั้นเธอบอกได้เธอสอนได้แต่ว่าอย่าลงโทษเธอเลยว่าจั่งซี้เธอสิสั่งหรือบ่สั่งก็เฮ็ดจั่งซี้แหละเพื่อนๆถ้าเธอบ่สั่งฉันจะไปจ้างเพื่อนบ้านจ้างให้ฉันเลยว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> เพิ่นก็เลยว่ามื้ออื่นจั่งสั่งมื้อนี้ฉันยากว่าซั่นว่า <laughs> จ้ะซ้ำนั่นแหละเพื่อนๆลูกชายว่าลูกชายฉันว่าแม่แม่คือเว้าแรงแท้ แม่ต้องเว้าลูกคันบ่เว้ามันหยามแม่นได้ว่าฉันได้ว่าจั่งซี้ล่ะเพื่อนๆอันนี้เสิร์ชมานินทาผัวให้เสิร์ชฟังเด้อ จ้ะในครอบครัวเสิร์ชเนาะ ถ้าเสิร์ชบ่มั่นใจว่า เสิร์ชเอาสามีเสิร์ชอยู่เนี่ยเสิร์ชสิบ่เอาลูกมาให้ลำบากนำ เนาะ ตอนที่เสิร์ชมาใหม่ๆ ผู้ใดสิเอาลูกมาเสิร์ชบอกเลยว่า ในความคิดของเสิร์ชเด้อ ให้กับให้มาเบิ่งสถานการณ์ก่อนอย่าสะเปิงเอาลูกมาลำบากนำ จ้ะให้มาลำบากกับของผู้เดียวซะก่อนคันคิดว่ากับของคุมสถานการณ์ได้ กับของมีเงินมีอิหยังครบแล้ว จั่งเอาลูกมาทีหลังก็ยังบ่ทันละสายเพื่อนๆจ้ะฉันคือว่ามากถึงมื้อนี้แหม จ้ะ นั่นล่ะสิเว้าใน เรื่องชีวิตของครอบครัวเสิร์ชเด้อ ว่ามันเป็นจั่งซี้ อืม เพื่อนๆมันโดนแล้วเสิร์ชก็สิเซาแล้วจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ <coughs> เสิร์ชบ่ตอบคอมเมนต์นั่นอย่าสะเกียดให้เสิร์ชเด้อเพราะว่าเสิร์ชบางทีเสิร์ชบ่อ่าน เสิร์ชบ่ได้ยิงเลยเพื่อนๆแต่ว่าเสิร์ชบ่ได้อ่านจ้า สามีเสิร์ชมาแล้ว ถึงเวลากินข้าวเพิ่นแล้วจ้า มันยากเพื่อนๆคือบอกนะอย่าสว่าเสิร์ชยิง มันยากอีหลี เสิร์ชบ่อ่านคอมเมนต์เลยเสิร์ชกดไปเยี่ยมเพื่อนๆเลยเด้ไปเยี่ยมเพื่อนๆอยู่บ้าน อืม เจอกันคลิปหน้าแล้วจ้าเด้อ ผัวเสร็จมาแล้วไปสิกินข้าว